เป็นลูกเขยเดี๋ยวก่อนอันนี้เป็นไม่ได้โอเคนะอยากเป็นลูกสะใภ้คุณแม่นะคะก็จะต้องอ่ะโอเคนะคะขอบคุณท่านผู้บริหารของเราทั้งสองท่านนะคะขออีกหนึ่งภาพค่ะขอประทานโทษค่ะนะคะอ่ะอีกหนึ่งภาพเนาะ มองกล้องนิดนึงค่ะกล้องหลักตรงกลางนะคะทุกคน กล้องหลักตรงกลางนะคะ ได้ค่ะ เอาละค่ะวันนี้นะคะเราจะได้รู้ความรู้สึกนะคะเพราะเมื่อกี้แอบไปคุยกับคุณแม่มาปกติช็อปที่นี่ด้วยไหมคะ
ชอบค่ะนี่นี่เพิ่งสอยมาเลย
อุ้ย
เออ
อย่างนี้
เราเราต้องใช้บริการของ
ภูวินพี่แอฟขอเมาหน่อยเมื่อกี้ระหว่างพี่แอฟยืนอยู่ข้างหลังเวทีแอบเห็นคุณแม่มาช็อป
ครับ เหรอครับ
ใช่
อันนี้ผมไม่รู้ด้วยเขาเขาไปสอยอะไรมา
จริงๆอันนี้ใช่ไหมคะ
สอยคู่นี้ค่ะ
อ๋อวันนี้เลยเหรอ
เมื่อกี้นี่แหละ
อ๋อเหรอจริงเหรอ อันนี้ผมไม่รู้จริงๆแต่คือวันนี้รู้สึกว่ามาแล้วเนี่ยมัน
สอยมา
มันมีมันมันมีรังสีอะไรบางอย่างไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าตอนนี้รู้สึก เนี่ยมันเหมือนว่าค่อนข้างเก่งอ่ะตอนนี้คือรู้สึกเหมือนแบบกำลังโดนคุมกำเนิดอยู่ยังไงก็ไม่รู้
ไม่ ตื่นเต้นไหมออกงานกับคุณแม่
คือต้องบอกว่าไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่แต่ว่า พอยืนขึ้นมาบนเวทีปุ๊บแล้วพอเห็นทุกคนก็รู้สึกเก่งขึ้นมาทันทีเพราะมันเหมือนมันมี
พลังงานบางอย่าง
พลังงานบางอย่างใช่โดยปกติเราไปอีเวนต์เราก็แบบเอ๊ะปล่อยจอยเฮ้นู่นนี่นั่นใช่ไหมอันนี้มันเหมือนกับว่าเฮ้ยเราต้องเป็นลูกที่เรียบร้อยนะเราต้องแบบ อืมผมว่าหลายๆคนน่าจะเข้าใจเวลาแบบเวลาเราอยู่กับเพื่อนตัวเองแล้วเวลาเราพาเพื่อนตัวเองเข้าบ้านแล้วเพื่อนนั่งคุยกับพ่อแม่อยู่อะเราก็จะแบบ
อ่ะ ค่ะ เกรงๆเนาะเหมือนกลัวความลับจะหลุดไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม มันยังไงดี
แนวนั้น
แต่วันนี้มาจอย
วันนี้มีเรื่องเผาเพียบ
เอาจริงเหรอคะคุณแม่
รอฟังได้เลยค่ะ
เมื่อกี้ คุยกับคุณแม่บอกว่าถ้าจะให้พูดถึงภูวินคุณแม่จะต้องใช้เวลาเมาส์น้องกี่นาที
สองวันค่ะ มีเวลาไหมคะ
ๆอ่ะอย่าเลยดีกว่า
เอาเบาๆพอเนาะ
<laughs> ครับ
วันนี้ก็คือแบบมีความรู้สึกที่อาจจะแตกต่างจากงานอีเวนต์ทั่วๆไป
ใช่ใช่
เพราะว่าเรารู้สึกตื่นเต้นเป็นพิเศษ
ใช่ครับผมครับ <laughs> ครับใช่ครับ
และถามภูวินนิดนึงดีกว่าว่าวันนี้คุณแม่ก็มีช็อปเองไปบ้างแล้วแหละ
ครับผม
แต่วันแม่ทั้งทีอยากจะเลือกซื้ออะไรให้กับคุณแม่เป็นพิเศษไหม
เอ่อจริงๆแล้วโดยปกติเนี่ยเวลา ผมกับครอบครัวเนาะเวลาจะมาโรบินสันหรือเวลามาห้างเนี่ยก็จะส่วนใหญ่จะดูเป็นพวกเครื่องครัว
อื
เพราะว่า
ม
บ้านผมเป็นบ้านที่ถ้าอยู่บ้านก็จะทำกับข้าวกินกันเอง
ค่ะ
ซึ่งก็จะมีแม่เป็นคนทำให้ประจำครับผมนะครับพวกเครื่องครัวพวกอะไรพวกนี้มันจะเป็นของที่แบบได้ซื้อเข้าบ้านตลอดครับ
ค่ะ ซื้อให้คุณแม่
ใช่ครับ
แล้วเราก็ได้ประโยชน์ด้วย
ใช่ครับผมอ่าอืมผมอุตส่าห์ไม่พูดถึงตรงนั้นนะ
เพราะว่าเราอยากทานเมนูไหนเราก็บอกคุณแม่ได้
ใช่ครับผมใช่ก็เลยแบบแต่ว่าเราก็มีส่วนเอ่อเกี่ยวข้องด้วยคือแบบเวลาทำกับข้าวที่บ้านแม่ก็จะเรียกเราให้ไปช่วยเตรียมอาหารให้ไปทำอาหารด้วย
ค่ะ
ครับผม
อ่าโอเคแล้วแบบช่วงเนี้ยน้องงานเยอะมากคุณแม่ขาอยากทราบว่าได้มี moment แบบในช่วงยุ่งๆขนาดเนี้ยนะคะได้มีเวลาใช้เวลา ร่วมกันเยอะไหมคะช่วงนี้
ไม่ค่อยค่ะแต่ว่าเขาอาจจะเป็นคนที่
อืม
manage เวลาได้ดีมากๆอย่างวันที่กลับมาจากญี่ปุ่น
ค่ะ
เย็นแล้วเนาะ ใช่ป่ะ
อ่าล่าล่าสุดใช่ไหมใช่ใช่ใช่กลับมาตอนเย็น
ญี่ปุ่น กลับมาทานข้าวกับแม่
ค่ะ
เสร็จไปฟิตฟิตเนส
ใช่ไปฟิตเนส
แล้วก็ไป หาเพื่อนต่อได้
โอ้โห บริหารเวลาได้ดีค่ะคุณแม่
เขาสามารถที่จะไปเจอทุกคนได้
ค่ะ
แต่แม่เขาก็จะเป็นแบบสาย support นะผมแม่เขาจะแบบไปรับไปส่งนู่นนี่นั่นว่าแบบ เฮ้ยถ้าเวลาไหนเขาเห็นว่าเราเหนื่อยหรือว่าเขาอะไรเขาก็เขาก็จะคอยไปรับไปส่งคอยทำกับข้าวให้คอยเอาเสื้อผ้าไปให้คอยทำนู่นทำนี่ให้ตลอดเวลา
เพราะว่าเวลาอยู่ในรถอะค่ะลูกหนีไปไหนไม่ได้
ค่ะ อ๋อ เลยใช้ช่วงนั้นใช่ไหมคะคุณแม่
ลูก ใช่ค่ะอันนี้เป็นเทคนิคของพ่อแม่นะคะถ้ามีเวลาในรถคุยกับลูกให้เยอะที่สุดเพราะว่าพอถึงบ้านแล้วเขาก็จะมีกิจกรรมเยอะมากค่ะเราก็จะไม่ค่อยมีเวลาคุยกับเขา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในรถเขาจะหนีเราไม่ได้เลยค่ะ
คล้ายๆ The Driver อย่างนี้ไหมคะแบบคุณแม่ขับ่ไปแล้วก็จด
ใช
list คำถามไว้เลยอย่างนี้
ใช
มีอะไรสงสัยแบบอยากถามน้องอย่างเงี้ยใช้เวลาให้คุ้ม
่ เราก็แซะไปเรื่อยๆใช่ค่ะ
ใช้คำว่าแซะนะ เราจะแบบถามไปเรื่อยๆอย่างนี้ดีกว่านะคะด้วยความห่วงใยของคุณแม่นะคะก็เป็นโมเมนต์ที่ดีนะคะที่แบบโดยปกติเนี่ยเราก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะคะแล้วน้องก็เป็นคนบริหารจัดการเวลาได้ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะคะน่ารักมากเลยนะจริงๆทั้งคุณแม่คุณลูกแบบปกติได้มีแสดงความรักกันไหมคะเวลาอยู่บ้าน
จริงๆแล้วเอ่อถ้าอยู่บ้านเวลาแบบก่อนออกเวลาเจอกันเวลาก่อนออกจากบ้านก็จะแบบก็จะกอดกันครับผม
อืม
ใช่คือ
กอดกันเป็นปกติ
กอดกันเป็นปกติครับแต่ว่าแบบ เอ่อคือบ้านผมเนี่ยจะเป็นบ้านที่ไม่ค่อยพูดครับแต่เป็นการกระทำซะมากกว่าก็จะมีเอ่อเป็นการกอดกันเป็นการทำนู่นทำนี่ให้กันเอ่อเป็นการ support กันซะมากกว่าครับผมแต่เราก็จะรู้ว่าเฮ้ย พ่อแม่เรารักเรานะพ่อแม่เราเขาอยู่ข้างเราตลอดคือเราก็จะรู้อยู่กับใจว่าเรามีอะไรเราก็บอกเขาได้แต่ว่าถึงแม้เราไม่บอกเขาก็ยังอยู่ข้างเราเสมอ
ค่ะ นี่แหละสำคัญมากๆยิ่งกว่าคำพูดอีกใช่ไหมคะคุณแม่คุณแม่ก็เลยแบบว่าคอยดูแลน้องแล้วก็กอดกันเป็นประจำอยู่แล้วน่ารักนะคะแล้วแบบน้องเพื่อนเยอะไหมคะ คุณแม่
เยอะมาก <laughs> มีหลายแก๊งมาก
เหรอคะ
ค่ะ
แล้วแล้วปกติแบบได้เจอเพื่อนคนนี้ไหมคะแบบน้องปอนนะคะแบบได้มีเจอบ้างไหมคะ
เจอบ้างมีบ้าง
เจอบ่อยไหมคะ
เจอแบบ
เจอบ้าง
เจอบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เจอบ้างเนาะทำไมหัวเราะเสียงเบาจังเลยทุกคนก็อยากรู้เฉยๆก็ลองถามดูเพราะว่าน้องเป็นคนเพื่อนเยอะบริหารจัดการเวลาได้ดีมากๆนะคะแล้วแบบวันนี้ถ้าสมมติว่ามีไอเดียที่แบบจะซื้อของคุณแม่คิดว่าอยากจะซื้ออะไรให้อีกนอกเหนือจากเครื่องครัว
เจอบ้าง
เพราะเครื่องครัวเนี่ยคุณแม่ได้เยอะแล้ว
อ่าครับผม
อ๋อการหุงข้าวนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยคือซื้อที่โรบินสันได้หมดเลย
แต่จริงๆแล้วเนี่ยผมว่าสิ่งที่ผมน่าจะต้องเตรียมให้เขาก็คือ skincare ผมเพราะเมื่อกี้หลังเวทีเสร็จปุ๊บเขาเขาเปิดโทรศัพท์ขึ้นมาดูเลยดูเช็คหน้าแล้วเขาก็กระซิบว่า อืม เดี๋ยวเสร็จงานนี้ไปทำหน้าดีกว่า
ใช่ค่ะเพราะว่าเขามีบริการนวดลงนวดหน้าอะไรให้เสร็จสรรพเรียบร้อย
ครับ
นะคะ อ่ะนะคะก็เชื่อว่า ทุกๆคนเนี่ยน่าจะได้ไอเดียในการซื้อของขวัญให้กับคุณแม่เหมือนกันนะคะแล้วก็คุณแม่น่าจะได้สกินแคร์แล้วแหละวันนี้อย่างน้อยนะคะก็คือสักสองสามเซตดีไหมคะคุณแม่
ดีค่ะของที่นี่ดีน่าใช้
อืมน่าใช้ไปหมดเลยนะคะแล้วแบบนิดนึงเมื่อกี้ที่คุณแม่คุยกับแอฟไว้ว่าจะเมาน้องภูวินตอนเด็กๆขอถามหน่อยว่าตอนเด็กๆน้องเป็นยังไงบ้าง
ซนมากมากแบบกอไก่ทั้งตัว ซนแบบ
ตนยังไงคะ
คือถ้าถามเรื่องซนเนี่ยมันจะมีในหัวสองเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
ไม่ทราบว่าเด็กคนหนึ่งสามารถคางแตกได้กี่รอบ
ค่ะอุ๊ยขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ซนหนึ่งขั้นคางแตก
ภูวินคางแตกสองรอบหมอเย็บสองรอบ ความสามารถพิเศษมากรอบรอบหนึ่งคือตอนเด็กๆเล็กๆเลยสามขวบ
แล้ว ค่ะ
ก็ไปวิ่งเล่นแล้วก็คางแตกอ่ะเราก็โอเคเข้าใจ
ก็คือโดยธรรมชาติเลยนะ
เล็กๆค่ะคางแตกก็เย็บรอบที่สองนี่คือตอนถ่ายงานกับพรีมที่เป็น
วิ่งเล่น
เอ่อ
อ๋องานของกระทรวงปะใช่ไหมอ่า
ใช่ งานนี้เขาถึงต้องยกกองเลยเพราะว่าคนนี้คางแตก
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ขนาดนั้นเลยแต่โชคดีว่าถ่ายจนเย็นแล้วอะค่ะ
ค่ะ
แต่วันรุ่งขึ้นน่ะเขาต้องถ่ายต่อสงสารมากก็ไปทั้งที่ที่เย็บอย่างนั้นนะคะ
เย็บแล้วก็แบบว่าติดพลาสเตอร์ไว้
แต่ว่ามันไม่เห็น ใช่
โชคดีที่อยู่ใต้คางนะคะอันนี้ก็เป็นวีรกรรม
แล้วกัน
เล็กๆนิดนึงมีอีกเหรอคะคุณแม่
อันหนึ่งแล้วอีก มีเยอะมีเยอะ
จริงๆแล้วมีอันหนึ่งที่ถ้าจะไม่ผิดเป็นที่โรบินสันด้วยคือมันจะมีอ่ะเผาตัวเองเลยแล้วกันอ่ะมาคือมันจะมีอยู่รอบนึงเนี่ยที่เหมือนเขาเขาจัดงานกันอยู่ แล้วทีนี้เขาก็ เอ่อจะให้ดูพวกเตาพวกอะไรเป็นเตาไฟฟ้า
ค่ะ
เออเขาจะเป็นขายเตาไฟฟ้าแล้วก็แบบเอากระทะมาวางทำกับข้าวเสร็จปุ๊บนู่นนี่นั่นไอเราด้วยความเป็นเด็กเราก็ไม่รู้เนาะเราก็เอ้ยซนเอามือไปแตะนู่นไปแตะนี่เราอะเอามือไปแตะเตาไฟฟ้าที่เขาเปิดอยู่
อุ้ย
เรา
<laughs> คุณแม่ถึงขั้นลูกขาเลย
ใช่เราก็เราก็ดันเป็นแบบเด็กเด็กซนมากแล้วตอนนั้นแม่ก็เป็นห่วงมากเขาก็อยู่กับเราตอนนี้
แต่ตอนนั้นเล็กมากจริงๆมันไม่ใช่เตาค่ะเป็นไฟ
ใช่
ไฟเลยเหรอ
เอ่อใช่ค่ะเป็นเป็นเหมือนกับสปอตไลท์เล็กๆที่มันอยู่ตรงพื้นนะคะ
อ๋อค่ะแต่มันร้อนเนอะ
มันร้อนแล้วเขาเด็กอะค่ะเขาวิ่งไปเขาแบบเหมือนเหมือนเหมือนหิ่งห้อยเจอแสงไฟอะ
เล่นไฟ
วิ่ง ใช่วิ่ง
ลองเล่นไฟ ค่ะ
ไปประกบอย่างนี้เลยแล้วก็ลองลองจากเลย
เราเราดันเป็นเด็กซนครับเป็นเด็กซน
ใช่แต่เรื่อง
ค่ะ
ไปหน่อย
นี้ไม่ใช่เรื่องที่ฉันอยากเล่าเธอ
อ้าวโอเค
อ้าวคุณแม่มีเรื่องอยากเล่าในใจเชิญ
มีเรื่องอยากเล่าก็คือว่าไปหายในห้างสรรพสินค้า
อ๋อ
แห่งหนึ่ง ไปหายก็คือไปเดินคุณพ่อสองคนแล้วแม่ไม่อยู่ไปทำงาน
ค่ะ
เสร็จคุณพ่อก็โทรมาเฮ้ยเธอลูกหายคุณพ่อตื่นเต้นมากก็ บอกเพื่อนเพราะพอดีมีเพื่อนทำงานอยู่ในห้างนั้น
ค่ะ
ก็เข้าไป control room เข้าไปเช็คกล้อง แล้วก็เขาน่ารักมากก็คือรปภก็คือ ไปตามประตูใช่คอยดูว่ามีเด็กลักษณะนี้หน้าตาแบบนี้จะออกไปไหมปรากฏว่าสักพักหนึ่ง
ช่วยดูแล
นานพอสมควร
ค่ะ
มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งหกขวบ
ตอนหกขวบนะ
หกขวบไปประชาสัมพันธ์ค่ะไปตามหาคุณพ่อ คือสรุปคุณพ่อหายค่ะไม่ใช่ลูกหายค่ะ
โอ๊ยตายแล้ว
อันนี้คือขำมากแต่ตอนนั้นขำไม่ออกจริงๆเพราะว่าแม่เครียดเพราะว่าเราไม่ได้อยู่เมืองไทยตอนนั้นน่ะแล้วพ่อโทรแบบเฮ้ยแล้วยังไงอะอะไรอย่างเงี้ยเออเดี๋ยวไม่เป็นไรเผอิญแบบเป็นห้างที่เรารู้จักกับพี่ที่ข้างในเขาก็เลยแบบไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงอ๋อดูแล้วไม่มียังไม่ออกไปอะไรอย่างเงี้ยปรากฏคนนี้ค่ะตามหาคุณพ่อ
ค่ะ ค่ะ ตามไปให้กับคุณแม่ไหมคะวันนี้
ก็ จริงๆแล้วด้วยความที่ว่า ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่วันแม่ ผมจะได้อยู่กับ มัมมี่แทนที่จะอยู่กับแม่
มามีมามี โอเคได้ไปด้วยกัน
ไม่ วันที่สิบสองเรามีนัดกันไงถูกไหม
ใช
อ่า
่
อ่าอ่าก็ก็เลยอยากจะใช้โอกาสนี้เป็นการ เอ่อเซอร์ไพรส์มาเลยแล้วกัน นะ
เชิญค่ะ มาอย่างนี้น้องเตรียมอะไรมาให้
อย่างอย่างนี้อย่างนี้คือ
ให้น้องไปไปเอามาเลย
คือเตรียมเตรียมอะไรมาให้นิดนึง ใช่จริงๆดูดูไม่
ค่ะ ภูวินคะ ซึ้งแล้วนะ
สายตาเขาสายตาเขาดูไม่เชื่อเลยใช่ใช่ไม่เตรียมเตรียมอะไรมาให้นิดนึง
เราไปด้วยกัน นี่ภูวินเขาบอกอยากว่าแบบอยากทำเซอร์ไพรส์ให้กับคุณแม่ เตรียมสิ่งนี้มาให้คุณแม่ดิฉันน้ำตาจะไหลแทนคุณแม่แล้วนะตอนนี้มีความนี่
เนี่ยแหละเตรียม
เชิญค่ะ
ไม่คือแบบปกติแบบเราก็จะ แบบเวลาวันแม่เราจะกินข้าวด้วยกันแล้วเราจะทำนู่นทำนี้ด้วยกันแต่ว่าปีนี้ด้วยความที่ว่าวันที่สิบสองไม่น่ามีโอกาสก็ขอใช้โอกาสนี้เลยแล้วกันนะ
ค่ะ มา วันนี้เป็นเซอร์ไพรส์นะคะนี่คือคุณแม่ไม่รู้นะคะแต่เป็น moment ที่น้องภูวินบอกว่าอยากจะเตรียมมาให้กับคุณแม่นะคะไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวพิมพ์ให้อ่า เชิญค่ะขอเก็บบรรยากาศนิดนึง
เขาเขารีบตาใสเหมือนแมว ตอนเด็กๆจะเป็นหมาโกลเด้นคนนี้จะนัวเนีย
ค่ะ
โตมากลายเป็นแมว
ขี้อ้อน
ไม่
ยังไงคะ
เดิน อยู่ข้างๆ
เอาเลย
ขำๆค่ะ
ก็น้องรักคุณแม่นะคะแต่ว่า แล้วคุณแม่ล่ะคะมีอะไรอยากจะบอกกับน้องไหมคะเนื่องในโอกาสวันนี้เลย
จริงๆคือห่วงสุขภาพเขามาก ไม่ค่อยนอนแล้วก็เป็นเด็กที่ป่วยบ่อยมาก อย่างปีที่แล้ว ยาแก้อักเสบสามรอบ
โอ้โห
ค่ะอย่างวันที่
มันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้น
เยอะเยอะมากเยอะมากอย่างวันวันที่
แม่เป็นห่วง
เอ่อเพื่อนายที่โรงหนัง
ค่ะ
วันนั้นแม่ไปอ่ะ ก็จะไปดูเขา
ค่ะ
ปรากฏว่าเจ็บคอเจ็บคอวันนั้น
อืม
ก็วิ่งลงไปซื้อยาแก้อักเสบแล้วกินวันนั้น
ค่ะ
เลยแล้วก็มีช็อตหนึ่ง งานร้องเพลง ก็อย่างนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ย
คุณแม่จำได้ทุกช็อตเลยนะ
ทุกช็อต เขาเขาไม่ค่อยดูแลสุขภาพ
ค่ะ
ก็อยากให้นอนเยอะ
เป็นห่วงเรื่องสุขภาพน้องนะคะดูแลสุขภาพดีๆนะคะคุณแม่เป็นห่วงนะคะ
ๆใช่ ใช่
โอเคเนาะแล้วมามีเป็นห่วงไหมคะมามี
ครับ
เป็นคนที่ทำทุกอย่างอะ พูด
ด้วยความรักนะคะรักน้องมากๆแล้วก็เห็นความทุ่มเทของน้องนะคะเพราะว่าน้องเองก็เข้าวงการตั้งแต่เด็กๆคุณแม่เห็นความตั้งใจของน้องนะคะก็เลยอยากจะช่วยสนับสนุนในทุกทางเช่นกันกับงานวันนี้
ใช่ เพราะว่าถ้าเราไม่รับอะเขาก็จะไม่ได้มาวันนั้น
ค่ะ
เราก็เลยมีความรู้สึกว่า เฮ้ยเราต้องปลดล็อกตัวเองเราต้องกล้าที่จะออกมาเพื่อเขา แล้ว
ปรบมือให้คุณแม่หน่อยค่ะ เข้าใจความรู้สึกมากๆตอนนี้อินมากเลยนะ
เรา
ใช่ใช่
ไม่อันนี้มีความรู้สึกจริงๆเพราะว่าเรารู้สึกผิดทุกครั้งที่เราปฏิเสธ
ค่ะ
แล้วมันไม่ใช่งานเดียวที่เราปฏิเสธเราก็ปฏิเสธมาเรื่อยๆจนแบบเฮ้ยเอาไงดีอะไรอย่างเงี้ย ตอนรับงานเนี่ยเขาก็เขาก็แบบมาม่าแล้วแต่มาม่าเลยทุกครั้งเขาจะพูดแบบนี้
ค่ะ
แล้วแต่มาม่าเลยแล้วเราก็คือเออไม่รับนะเออขอบคุณนะอะไรอย่างเงี้ย จนแบบ งานเนี้ยรับอ่ะ
ค่ะ
เขาอะเฮ้ยมาม่าแน่ใจหรอเอออะไรเงี้ยแน่ใจหรออะไรเงี้ยโทรปรึกษาพี่แจ๊คพี่แจ๊คแม่จะรอดไหมอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะว่า เราเรา เราไม่ใช่คนตรงนี้อะแล้วเราคนตรงเนี้ยต้องบอกจริงว่าเขาเก่งอะเขากล้าแล้วเขาก็ เก่งอะเออแม่ก็เลยแบบ โอเคเพื่อลูกสู้
ขอบคุณนะคะคุณแม่อยากจะบอกว่าคุณแม่ทำได้ดีมากๆนะคะวันนี้คุณแม่ได้ก้าวออกจาก safe zone แล้ว
ใช่ใช่
ปลดล็อก skill แล้วนะคะแล้ววันนี้เชื่อว่าทุกคนนะคะก็น่าจะมีความรู้สึกไม่ต่างกันกับแอปแล้วก็น้องภูวินด้วยนะคะเอาเดี๋ยวน้องจะร้องตามแล้วนะตอนนี้
ไม่ไม่
ก็คือน่ารักมากนะคะปรบมือให้กับความรักของคุณแม่แล้วก็น้องภูวินค่ะ จริงๆนะคะน่ารักมากนะคะโมเมนต์ดีๆร่วมกันนะคะกับทุกๆคนเลยนะคะบริษัท เอ็กซ์ ภูวินวันปิ้งความซึ้งความน่ารักนะคะความผูกพันของคุณแม่คุณลูกแล้วเดี๋ยวพาไปสนุกกับกิจกรรมเวิร์กช็อปด้านล่างกันต่อนะคะเดี๋ยวตามเราทั้งสามคนไปชมนะคะเดี๋ยวเรามีถ่ายทอดสด นะคะ ผ่านทาง Facebook ของทางโรบินสันดีพาร์ตเมนต์สโตร์นะคะทุกคนยังอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวกลับมานะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะลงไปด้านล่างพร้อมๆกันนะคะ
เดี๋ยวมานะจ๊ะ
เดี๋ยวมานะคะแบบนี้โอเคไหมคะท่านผู้บริหารนะคะ ตอนนี้ถ้าใครคิดถึงเราเปิดดู Facebook นะคะเปิด